ที่เดิมเหมือนกันอยู่ที่เดิม
เอาแล้ว
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
เอาแล้ว เอาแล้ว
เฮ้ย
โอ้โอ้
เฮ้ย
ยิ้มแย้มเอาให้ได้
เฮ้ย
เอาหนูแย้มอึ๊บอึ๊บ
เด็กๆวิ่งไปนู่นเลย
แย้มแย้มเตรียมตัวแล้วเฮ้ยหนูแย้มเอาแล้ว
เฮ้ย
ยิ้มเร็วเร็วโอกาสแล้วโอกาสแล้วเร็ว
เฮ้ย เอาเลย
เร็ว
เออ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
YimYam TV สวัสดีค่ะวันนี้หนูยิ้มหนูแย้มจะมาเล่นเกม
จะมาซ้อมกีฬาสีค่ะ หนูยิ้มอยู่สีอะไรหรอ
สีแดง
หนูแย้มล่ะคะ
ขาว
หนูแย้มอยู่สีขาวว้าวหนูยิ้มอยู่สีแดง มีชักเขยอ
หนูยิ้มกระโดดเชือกได้นะ
มีฟุตบอล
อ่ะเดี๋ยวยิ้มกระโดดเชือกตรงนี้โชว์
บาสเกตบอล วิบาก เล่นแท่งโฟม
อ่าหาตรงนี้
หนูยิ้มจะโชว์กระโดดเชือกก่อน
แม่วิ่งมา
ว้าว โอ้โหกำลังกระโดดอยู่นะ
นี่
โอ้โห ดูหนูแย้มบ้าง
หนูอยากจะทำแบบขาเดียวนะ
โอ้โห หนูแย้มกำลังขาเดีขาเดียวเห็นไหมเห็นขาหนูแย้มไหม
แม่หนูยิ้มทำแบบเดินได้ด้วยนะ
อ่า หนูยิ้มจะเดินแบบเดิน
อืม
โอ้โห โอ้โห
โอ้โห
โอเค เริ่มแรกชักเขยอก่อน อ่า มัดอย่างนี้ แล้วเราก็จะใช้ตรงนี้นะ คือจุดศูนย์กลาง จุดศูนย์กลางอยู่ตรงนี้ก่อนนะ แม่ปุ๋ยขออนุญาตใช้เท้าเหยียบนะ เพื่อไม่ให้มันเคลื่อนไปด้านใดด้านหนึ่ง อันนี้พ่อบอมนะ
เอา
อันนี้ยิ้มแย้มนะ
ถ้าเราให้พ่อใช้สีแรงเลยนะ
อ่ะเตรียมตัวนะ หนึ่ง สอง สาม เอา เอาเร็ว โอ้ เร็วยิ้ม เร็ว เร็ว
เฮ้อ
โอ้
เฮ้อ
โอ้เร็ว
อะไร อะไร
เย้
โอ
ยิ้มแย้มถือได้
้
ยิ้มแย้มชนะ เออโอ้โห เอาอย่างนี้เลยนะ
แย้มกับยิ้มแข่งกันว่า
อ่ะ
โอเค
จับไว้ก่อนตึงๆตึงๆหนูยิ้มจับตึงๆ
ใครดึงตรงนี้นะ มาโดนตรงมาร์ค สีน้ำเงินนี้ก่อน
จับอย่างนี้สิหนึ่งสองไป
ก็จะชนะ เอา
เออ
เร็ว เร็วโอ๊ะเร็ว
เออ เอาเลย
เร็ว
เออ
เร็ว
เอาเลย
เร็ว เร็ว
เอาเลย
เร็ว โอ้โห โอ้โห เร็ว
เอาเลย
เร็วโอ้โห
เฮ้ย
แรงเท่ากันเลยอะ
เออ
เร็ว เร็ว ลุก ลุกเร็ว
เอา
เร็ว โอ้โห โอ้
อ่า โอ้เจ็บมือดีแล้วที่พอก่อนไม่งั้นเจ็บมือ
เจ็บมือไหมเจ็บมือไหม สู้ๆค่ะสู้ๆต่อไปเป็นบอลเล่ หนูยิ้มกับหนูแย้มอยู่ด้วยกัน มีเส้นตรงกลางเป็นเน็ตนะ
ที่จริง
สีส้มกลวยสีส้ม
แต่ละทีมอ่ะ
แล้วหอมอยู่ตรงนี้
จะเคาะได้สามทีห้ามเกินสามทีทีเดียวก็ได้เคาะข้ามไปเลยได้หรือว่าเคาะหนึ่งสองตุ้มต้องสามที
อ๋อ
หนึ่ง
เอา
สองแล้วก็เอออย่างนี้แหละ
เย้
อันนี้ตัวอย่างอันนี้ตัวอย่างอ่ะเตรียมตัว
ลองลองลอง เริ่ม
เย้
เย้พ่อบอมได้หนึ่ง ใครถึงสิบก่อนนะ
โอ้
โอ้
จริงๆต้องอยู่ฝ่าย่หลังๆเวลาเสิร์ฟ
ไม่ใช อ่านะ เอาแล้ว โอ้ เอา ว้าว
ถอยห่างๆไป
สามหนึ่ง
เอานะ
เอานะต่อไป
เฮ้ย
เอาแล้ว
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
เอาแล้วเอาแล้ว
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ย
ยิ้มแย้มให้ได้เร็วมาพ่อบอม
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เร็ว
เฮ้ยเฮ้ยเอา
เร็ว อ่ายิ้มแย้มชนะ ต่อไป สี่สองนะโอ้โหโอ้โห
เฮ้ย สี่สามโอ้โห โอ้โห
โอ้
แย้มมันเก่ง
ห้าสาม
เล่นเก่งจริง
โอ้โห
เฮ้ยตอนนั้นยัง
เอานะต่อไป
ยังตีค่ะ
เอาเร็วปุ๊บยิ้มเตรียมตัวนะ โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาเร็วพร้อมตีหกสี่เอานะ
เฮ้ย
เอาแล้ว อุ้ย
เฮ้
เอ
ขอตีบ้างสิ
อหกห้า ปึ๊บ
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ยหกเท่าแล้ว
หก หก หกหกแล้วตอนนี้เท่ากันทำยังไงดี
เฮ้ยเอาอย่างนั้นสิ
เอา เจ็ดหก
เฮ้ย
ไอ้
เร็ว
ไอ้
สอง
เย้ สุดยอดเลยเก้าเก้าเจ็ด
เฮ้ยสู้สุดฤทธิ์ละ
เอา
เฮ้ยเก้าแปดเอาแล้ว
เออ เฮ้ย เขาจะตีเราแล้ว
เอาแล้ว
เอาแล้วเย้ สิบแปดเราชนะ เย้หนูยิ้มหนูแย้มชนะนะคะหนูแย้มเกมต่อไปเล่นยังไงคะ
ก็คือ เกมโยนบอลก็คือถ้าเราโยนบอลใส่โดนคนอื่นปุ๊บคนนั้นจะต้องออกจากเกม
ลูกนี้แรงกว่า
อ๋อจริงเหรอคะบอลพร้อมแล้วนะของหนูแย้มสีส้มของหนูยิ้มสีอะไรคะ
เรนโบว์
เอาเรนโบว์ของบอมสีเขียว
งั้นก็ห้ามเอาออกจากนี่ดิห้ามออกจาก
ออกออกได้หมดเลยไปไหนก็ได้
เอาไปไหนก็ได้
เพราะที่โรงเรียนมันกว้างมากเลยนะ ไปไปเหมือนใหญ่กว่าสนามใหญ่กว่าบ้านเราอีกนะ
อย่างนี้ถ้าสมมติเราอยู่ใกล้เพื่อนก็ออกสิอย่างนี้เราพยายามหนีก่อนดับแรกนะพ่อจะบอกเทคนิคเราต้องหนีอย่าอย่าใกล้
โอ้ เออ เอามาบอกเทคนิคละ
สนามมัน
เพื่อน
สนามมันกว้างมาก เด็กๆวิ่งไปโน่นเลย
พ่อบอมพ่อบอมแนะนำนะให้คนอื่นให้คนอื่นจัดการจัดการเพื่อนคนอื่นก่อนแล้วเราก็เหลือตัวสุดท้ายหรือว่าใกล้ใกล้ตัวสุดท้ายค่อยไปย่าอย่างนี้
นะ
อ่ะจริงไหมอ่ะ
อ่ะเตรียมตัวนะ
ไม่เชื่อลองดูนะ
หนึ่ง
เราหนีไปทางนู้นได้นะ
สองสามไปเร็ว เอาแล้วสองคนสู้กัน ไปเร็ว
เฮ้ยอย่าแพ้
เย้หนูแย้มออกเหลือหนูยิ้ม
เป็นไง สุดท้ายพ่อบอมไม่
หนูยิ้มเร็ว
น่าเหลียแพ้แล้วก็ออกสิ
หนูยิ้มหนูแย้มให้แล้วหนูยิ้มเร็วๆอย่าให้โดน อย่าให้โดนอย่าให้โดน นะไม่โดนหนูยิ้มเร็วๆพ่อบอมจะไปเอาลูกบอลหนูพ่อบอมมาแล้วหนูยิ้ม ยิ้มยิ้มยิ้มเป็นความหวังของหนูแย้มนะ ยิ้มเราต้องหลบด้วยยิ้มเราต้องหลบด้วยดิยิ้มหลบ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 เอาแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ยิ้มเร็วเร็ว
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
โอกาสเราโอกาสเรา
ไม่มีลูกบอลด้วย
ยิ้มไปเร็วเร็วยิ้มเร็วเร็ว เธอชนะ ต่อไปพ่อบอมบาสเกตบอล
ให้อยู่ที่ mark แล้วก็ชูตให้เข้าเมื่อเข้าตรงจุดแต่ละนี่ก็เปลี่ยนไปให้ครบสามจุด
อ่า อ้าวไกลไปปึ๊บ
อ๋อไม่ยังไม่ได้ ยังไม่ได้
เขาน่าจะไม่ได้เล่นอย่างนี้นะเหมือนมีคนแย่งบอลของเราด้วย
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวตอนตอนตอนแรกเราก็ต้องฝึกชูตก่อน
อ๋ออ๋อใช่ใช่ใช่ เย้
ตาที่หนึ่งได้เอาตาสอง
เอาขยับไป โอ้
นั่นเกือบแล้วเห็นไหม
ย
สองมือก็ได้
โอ้ย
อ่ะให้โอกาสอีกทีนึง
โอ้น้ำเย็น
อ่ะหนูยิ้มช่วงนี้หนูยิ้มชุดก่อน
ดื่มน้ำก่อนร้อนๆหนูแย้มอีกทีนึงนะเดี๋ยวจะให้หนูยิ้มแล้วค่ะ
กีฬามีแพ้มีชนะนะเข้าใจไหมลูก
ไอ้หนูยิ้มมา
อ่ะหนูยิ้มตาหนูยิ้ม
เร็วอ่ะหนูยิ้มโยนสูง เย้ อย่ามาอาขยับไป
อุ้ย
โอ้ยอ่ะหนูยิ้ม
โอ้โห
โอ้โห หนูยิ้มโยนไปไหนโยนข้างบนเลย หนึ่งสอง โอ้ยสูงเกินสูงเกินสูงเกิน
เกินไป
โอ้ยแรงไปแรงไป
แรงไปต้องเบาหน่อย
โอ้ยอันโดนหน้าหนูแย้มแล้วค่ะเอามา
อ่ะ
แย่งกันเลยค่ะ
โอเคเกมนะก็คือ เดาะอย่างนี้นะแล้วก็หนูยิ้มแย้มเป็นทีมเดียวกัน
นั่น
แล้วก็ส่งหากันแล้วพ่อบอมก็จะแย่งป้องกันนะ
ว่าเราจะ
ถ้าพ่อบอมได้บอลพ่อบอมก็จะเปลี่ยนไปอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
เดี๋ยวพ่อบอกดังๆห้ามบอกนะ
โอเค
มาอ่ะเริ่ม
เอานะไปไปเร็วโอ้
เฮ้ยได้บอลไปแล้วเปลี่ยน
พ่อบอมได้
ป้องกัน
เอา เอาแล้วนะ โอ้โห
พ่อบอมถือไม่ได้
เร็ว เร็ว
พ่อบอมถือไม่ได้
ฮึ
ปุ๊บ เย้ พ่อบอมชนะหนึ่งแต
หนึ่ง้แต้มอ่ะ
ม
พ่อบอมถือไม่ได้
ตอนนี้
ถืออยู่เฉยๆไม่ได้
ไม่ก็ถือถือได้ครั้งหนึ่ง
นี่
ถือแป๊บหนึ่งไม่ได้ไม่ได้
แต่แต่ถือวิ่งไง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่สามารถไปไหนก็ได้ไม่ต้องเปลี่ยนสลับกันก่อน
เอาใหม่เลยค่ะ
สลับกันระหว่างเกมเริ่มก็ได้
กีฬา
ไม่ใช่ว่าอยู่ที่เดิมเหมือนกันอยู่ที่เดิมไม่ใช่
ค่ะแม่ปุ๋ยขออนุญาตพูดค่ะกีฬาเกมเกมกีฬาสอนให้เรารู้จักการแพ้การชนะและยอมรับควบคุมอารมณ์
โอเค อ่ะมา อ่ะโอเคคือไม่รู้ว่าเกมที่หนูยิ้มแย้มได้เล่นอ่ะมันจะเหมือนกติกาจริงๆหรือเปล่าไงไม่รู้ไงเพราะเป็นของเด็กไงอาจจะมีปรับเปลี่ยนอ่ะ
แต่เมื่อกี้หนูยิ้มหนูแย้ม พูดกับพ่อบอมดีๆนะคะเราจะไม่ตะคอกเสียงดังเข้าใจไหมคะ
โอเคไหม ไม่เอาอีกนะ
ขอโทษพ่อบอมได้ยัง
ขอโทษค่ะ
พร้อมหรือยัง
เก่งมากค่ะ
หนึ่งศูนย์แล้วนะเริ่ม
เอาแล้ว
ห้ามให้พ่อบอมได้บอลนะ
อ่ะยิ้มจับไว้ยิ้มถ้ามันจะกิ้งต้องจับนั่น
พอบอมแย่งได้อืม
เอานะ อีกคนนึงไปรอสิ
ถือไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
หนูแย้ม หนูแย้มหนูแย้มต้องไปรอรออ่ะให้หนูยิ้มส่งให้
เดี๋ยวตีกลับ
อ่ะหนูยิ้มส่งให้หนูแย้มยิ้มส่งให้หนูแย้มเร็ว แย้มเร็วเร็วแย้ม
เออไม่นะ เออ
อ้ายไม่เข้าเอาไหมเอาไหม อ่ะยิ้มยิ้มไปนั่นเลยยิ้มยิ้มต้องเข้าแย่งยิ้มต้องเข้าแย่งเอาแล้วยิ้มเข้าแย่ง
หรือว่าจะตีมันกลับไป
แย้มเร็วแย้มเร็วแย้มโยนโยนโยน
เออ
เย้ เก่งจังตัดสินแล้วนะใครได้สองก่อนคนนั้นชนะ อีกคนนึงไปรออีกคนต้องรอใช่ใช่หนูยิ้มหนูยิ้ม เร็ว
โอ้โหชูดเลยเหรอ
โอ้โหหนูยิ้มจะชูดเลยเร็วเร็วเร็ว
เออขอ save ขอ save ได้
แย้มแย้มเตรียมตัวรอเฮ้ยหนูแย้ม โอ้ยหนูยิ้มหนูยิ้มจับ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 
โอ้ย
โอ้ยไม่แย่งกันเองไม่แย่งกันเอง
เอ้าอยู่ทีมเดียวกันต้อง เอา เออ
ไอ้ไม่เข้าไอ้ไอ้เร็ว ยิ้มยิ้มยิ้มไปรอยิ้มยิ้มไปรอ
เอาทีมเดียวกันทำไมแย่งกันด้วยล่ะ
ยิ้มไปรอยิ้มไปรอ
เอ
เอ้
อ
เข้าไปแล้วเกมต่อไปค่ะ กิจกรรมนี้คือถ้าโดนตัวถ้าโดนตัวใครก่อนนะ
นี่ นี่พ่อพ่อบอลทำอย่างนี้มันจะแข็งแรง
ถ้าโดนตัวนะคนนั้นแพ้นะ
เฮ้ เฮ้
เอาแล้ว
เฮ้
อ้าวเมื่อกี้หนูยิ้มโดนตัวพ่อบอมแล้ว
เฮ้ มาเอาใหม่สิเอาใหม่เอาใหม่
อ้าวโดนตัวหนูแย้มหนูยิ้มชนะเย้ เย้
มาขออีกรอบขออีกรอบ
อ่ะอีกรอบหนึ่งหนูแย้มไปเร็วสู้กันเลย ยังยังต้องโดนข้างหลังนะต้องโดนข้างหลังอีกคนนึง เอาแล้ว เอาแล้วสองคน ปูหนีบ
พ่อบอมมาแล้ว
อีเกือบไป
ยังยัง ถ้าเป็นคุณแม่นะคุณแม่จะไปสู้กับพ่อบอม เราต้องแท็กทีมกันก่อนโอ้โหปูหนีบ
มาสิ ดูดู
ปูหนีบ
ฮ่า
เร็วโอ้โหหนูแย้มแย้มทำอะไรอ่ะ
ฮ่า
เอาหนูยิ้มหนีหนูยิ้มหนีหนูแย้มสู้ อ๋ออย่างนั้นแหละ
เฮ้
อ้าวหนูแย้มหนูแย้มโดนแล้ว หนูยิ้มสู้ๆเอาหนูยิ้มสู้ๆหนูยิ้มสู้ๆเอาแล้วนะ
บุกละบุกละบุกหนูยิ้มละ ซ่า
เอาแล้ว
ซ่า
โอ้โหต้องโดนข้างหลังใช่ไหม
เอาเหมือนฟันดาบเอาเหมือนฟันดาบ
แต่เอาแล้ว
เฮ้
เอาสู้
เฮ้
สู้
เฮ้เฮ้เย้
โอ้โห กีฬาสุดท้ายคือวิบากนะคะ
มันก็จะยากเกินไปสิต้องเดินแบบไหนก็ได้สิ
ทำอย่างนี้นะ อย่างนี้เดินอย่างนี้
นี่เห็นไหมไม่ใช่เอียงนะเดินหน้า
อย่าจำเฮ้อเฮ้อแล้วก็ลอด
นี่
ลอดนะพอลอดเสร็จแล้วปุ๊บอันตรงนี้หันหลัง
อ่า อ่าฮะ
หันหลังแล้วก็ถอยหลังห้ามโดน
ถอยหลังถอยหลัง
อย่างนี้ถอยหลัง
ตัวใหญ่มาก
ห้ามโดน
อ๋อ
แล้วอันนี้ก็กระต่ายขาเดียว เย้
เย้ใครจะเริ่มก่อนคะอ่ะ
แย้ม
อ่าทีละคนนะเอาจบเกมเลย
เนอะพ่อบอมนับเลย
หนึ่งสองเริ่ม
อ่ะเอาเอาแล้วหนูแย้มเอาหนูแย้ม อุ๊บอุ๊บเอา
รอ เร็ว
อู้รอดโอ้
เร็ว ไอ้ไว
อย่าให้เดินอย่าให้เดินหมวกหมวกกลวยตำรวจสีส้ม
อ่าลุกขึ้นยืน
อ่ะลุกขึ้นถอยหลัง
ถอยหลัง
เอานะปึ๊บ
อ่ะหนูยิ้มตามมาแล้วหนูยิ้มตามมาแล้ว
อ้าวหนูยิ้มตามมาแล้วหนูยิ้มจับจับโอ้โหรอด หนูแย้มตาม
เอาหนูยิ้มรอดเร็วมากเอาเร็ว
เสร็จแล้วกระต่ายขาเดียวหนึ่งสองสามสี่เย้
ไปหลังไปหลัง
หนูยิ้ม หนึ่งสองสามสี่อ้าวมันกลับมากลับ้มากลับมาเหมือนเดิมกระต่ายขาเดียวหนึ่งสองสามสี่เฮ้ยอุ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 ้ยหนูยิ้มเดินเดินระวังระวัง
เย ยิ้มเอาหนูยักษ์ฮึบวิ่ง
หนูแย้มไปนู่นละ ปุ๊บ เอ้ยหนูแย้มเด
อ่ารีบตั้งิรีบตั้งอ่าไปยิ้มเร็ว
น อ่าหนูยิ้มไปหนึ่งสองสามปุ๊บ
เริ่มใหม่ก็ได้
หนึ่งสองสาม ไปแล้ว
อันนี้ช้า
เย้สุดยอดเลย
สนุกไหม โอ้ได้เหงื่อมากเลยนะเนี่ย
ออกกำลังกายนะคะหวังว่าหนูยิ้มหนูแย้ม
งั้นอ่ะ
ว้ายอะไรเนี่ย
เจ็บไหมลูก
นี่แม่ปุ๋ยหวังว่าหนูยิ้มหนูแย้ม จะมีพลังในการไปแข่งขันกีฬาสีที่โรงเรียนนะคะโอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะพ่อบอมหนูยิ้มหนูแย้มแม่ปุ๋ยนะขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย